ด้านสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะก็ได้แจ้งให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินั้นเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าพิจารณาการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันศุกร์ที่ 12 กันยายนนี้ค่ะขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ 11 กันยายนสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็จะมีการประชุมเช่นเดียวกันแต่ว่าจะมีการประชุมพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมนะคะโดยเฉพาะหมวดที่ให้ความสนใจกันก็คือหมวดถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทางด้านรองประธานสนช.คนที่ 1 ก็ชี้แจงนะคะว่าหมวดนี้ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อที่จะสกัดกั้นกลุ่มการเมืองค่ะโดยนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.นะคะก็เปิดเผยถึงวาระการประชุมสนช.ในสัปดาห์นี้ว่าในวันพรุ่งนี้ค่ะ 11 กันยายนจะเป็นการพิจารณาร่างข้อบังคับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติฉบับใหม่ซึ่งก็จะมีหมวดการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองออกจากตำแหน่งรวมอยู่ด้วย ขอให้รอฟังความคิดเห็นในที่ประชุมก่อนที่จะมีการด่วนวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วก็ยืนยันนะคะว่าคณะกรรมาธิการยกร่างและวิปสนช.ได้พิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบแล้วก็ไม่มีเจตนารมณ์เพื่อสกัดกั้นนักการเมืองย้อนหลังทั้งนี้หากว่ามีผู้ยื่นขอตีความก็เป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาในประเด็นนี้ค่ะส่วนการประชุมในวันศุกร์ที่ 12 กันยายนวาระสำคัญก็คือการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติเบื้องต้นก็ได้แจ้งต่อสมาชิกนะคะให้เตรียมพร้อมในการเป็นการภายในแล้วส่วนวาระเพื่อพิจารณากฎหมายเร่งด่วน 5 ฉบับตามที่คสช.ได้เสนอมาก่อนหน้านี้ก็จะเลื่อนไปพิจารณาในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ